เขาตัดลวดหนามให้เราเข้าไปดู พอเราเข้าไปดูโดนระเบิดปุ๊บตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เข้าไปยากสักนิดนึงก็คือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ขณะที่เรากำลังระมัดระวังเป็นพิเศษ คือทหารไม่ได้เข้าไปลาดตระเวนสักวันสองวัน ฝั่งนั้นจะเคลื่อนกำลังพล เข้ามาอีก หรือทำอะไรมากกว่านั้นอีก เขาไม่ได้หยุดนะคะ ดิฉันขอยืนยันจากพื้นที่ที่ดิฉันดูแลอยู่ ยังเห็นกำลังพลเพิ่มเติมนะคะ ทางฝั่งนั้นไม่ได้หยุดอะไรเลย ดังนั้นสิ่งที่ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเราไม่ได้เห็นความจริงใจของฝั่งฝั่งฝั่งนู้น ในการแก้ไขปัญหาเพื่อสันติภาพ ฝั่งไทยถ้าบอกว่าจะยื่นประท้วงอย่างเดียวดิฉันก็ไม่เห็นด้วย เพราะเราประท้วงจนกระดาษน่าจะเต็มฝั่งกัมพูชาไปแล้วมั้งคะ เราน่าจะมี action อื่น ๆได้แล้วนะคะ เพราะเรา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 พูดกันมาเยอะแล้วค่ะว่าเราจะไม่ยอมเสียขาเพิ่มเติมและนี่เสียอีกแล้ว ก็อยากจะเห็น action ของผู้ใหญ่เช่นเดียวกันค่ะเอ่อถามว่าจะมีการปะทะอีกครั้งไหมทหารเราพร้อมค่ะผมใช้คำนี้ดีกว่าเนาะทหารเราพร้อมค่ะ ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นทหารเราพร้อมเพียงแต่ว่ารัฐบาลพร้อมหรือเปล่า ต้องเข้าใจการทหารก่อนนะคะ ว่าการทหารของประเทศไทยไม่สามารถบุกเข้าไปในประเทศอื่นได้ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตหรือคำสั่งจากเบื้องบน